เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมวันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องราวของเบนจามินเซสโกกันต่อครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าอัปเดตของเจ้าตัวนั้นก็ยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็ชัดเจนมากๆแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามปิดดีลเบนจามินเซสโกให้ได้ก่อนที่จะบุกตะลุยปิดดีลในตำแหน่งอื่นต่อไป ทั้งนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอโรมาโนได้อัปเดตสถานการณ์ดีลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้เข้ามาอย่างน่าสนใจเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับทางอาเบไลซิกแล้วครับว่าพร้อมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวเบนจามินเซสโกทันทีหากว่านักเตะตัดสินใจย้ายเข้าร่วมทีมและตอนนี้ก็รอแค่ให้เซสโกตัดสินใจเท่านั้นซึ่งจากการให้ข้อมูลเต็มๆของฟาบริซิโอโรมาโนครับก็มีดังนี้ เบนจามินเซสโกเปิดกว้างอย่างมากกับการย้ายเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่มีฟุตบอลยุโรปหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามเซสโกเปิดรับการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ตอนนี้การพูดคุยระหว่างเซสโกกับแมนยูไนเต็ดเน้นไปที่เรื่องของโปรเจกต์วิสัยทัศน์และก็สิ่งที่สโมสรต้องการจะทำไม่ได้พูดกันแค่เรื่องการเงินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพูดคุยทั้งกับไลป์ซิกและก็เอเย่นของนักเตะรวมถึงอธิบายโปรเจกต์อย่างละเอียดและก็เซสโกก็เปิดรับกับแนวทางเหล่านั้นแล้วด้วยในขณะเดียวกันเบนจามินเซสโกก็กำลังพูดคุยกับนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลพร้อมจะจ่ายทุกอย่างที่ไลป์ซิกและก็เซสโกต้องการไม่ว่าจะเป็นค่าตัวหรือว่าค่าเหนื่อยถ้าเซสโกตัดสินใจเลือกนิวคาสเซิลเพื่อเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและก็กลายเป็นสตาร์ตัวหลักของทีมเขาก็พร้อมจะย้ายไปเพราะว่านิวคาสเซิลพร้อมจะตอบสนองทุกเงื่อนไขอย่างไรก็ตามเบนจามินเซสโกก็ยังคงพิจารณาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ด้วย เบนจามินเซสโกจะยังไม่ตัดสินใจในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้แต่เขาจะใช้เวลาอีกไม่กี่วันแต่ไม่นานเกินไปอย่างแน่นอนซึ่งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่านักเตะเปิดใจต่อการพูดคุยพร้อมหารือเกี่ยวกับโปรเจกต์และก็วิสัยทัศน์เป็นอย่างมากดังนั้นดีลระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบนจามินเซสโกก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนและก็จับต้องได้จริงแล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับทางอาเบไลป์ซิกแล้วว่าพวกเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการทันทีเพื่อคว้าตัวเบนจามินเซสโกหากว่านักเตะตอบรับที่จะย้ายเข้าร่วมทีมครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโนอัปเดตไว้ล่าสุดกับดีลของเบนจามินเซสโกส่วนใครที่สงสัยว่าเอาแล้วข่าวที่ออกมาอย่างเยอะว่าเบนจามินเซสโกเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วทำไมยังตัดสินใจไม่ได้สักทีซึ่งตามแหล่งข่าวในเยอรมันนะครับได้ออกมาอ้างว่าที่ดีลมันช้าก็เพราะว่าไลป์ซิกน่ะได้ตั้งของเงื่อนไขที่เอาเปรียบเยอะมากๆซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลล้มแผนดึงตัวเขาเข้าร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้โดยเงื่อนไขที่ถูกอ้างถึงนะครับก็มีอย่างเช่นขอเงินกินเปล่าของนายหน้าขอเปอร์เซ็นต์การขายครั้งต่อไปด้วยและการขอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราน่ะกำหนดค่าฉีกสัญญาให้เท่ากับที่พวกเขากำลังจะขายนักเตะให้ ซึ่งอารมณ์ครับก็ประมาณว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซื้อเบนจามินเซสโกร่วมทีมด้วยราคารวม add-on ทุกอย่างที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และหากว่าภายใน หนึ่งถึงสอง หรือว่า สาม ปีข้างหน้า มีทีมที่แรงดึงดูดมากกว่าอย่างบาร์เซโลนาหรือว่ามาดริดเข้ามาจีบ และตัวนักเตะอยากจะย้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องขายที่ราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เหมือนกันครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการบีบบังคับและการใช้เป็นแค่บันไดหรือว่าทางผ่านไปสู่ทีมอื่นซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามันจะมีข้อเท็จจริงสักแค่ไหนกับเรื่องนี้ และหากว่ามันจริงก็ต้องรอดูฝีมือการเจรจาของทีมงานหลังบ้านเราแล้วครับว่าจะเรียกผลประโยชน์สูงสุดต่อทีมได้มากสักเท่าไหร่ และตกลงกันได้หรือไม่ด้วย ไปกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลอื่นๆบ้างนะครับ มากันที่ข่าวของคาร์ลอส บาเลบากองกลางตัวเก่งของไบรตันวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งชื่อนี้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งในและก็ต่างประเทศเชียร์กันเยอะมากครับให้สโมสรดึงมาร่วมทีมให้ได้ซึ่งข้อมูลล่าสุดที่เข้ามานะครับโดยเป็นทางเบนจาคอบได้ออกมาระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชื่นชมในตัวของบาเลบาเป็นอย่างมากครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเนื่องจากว่าค่าตัวที่ไบรตันตั้งไว้นั้นถือว่าแพงมากๆและสำหรับตลาดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงยังไม่ทุ่มลงไปกับเงินจำนวนนั้นแต่สำหรับคาร์ลอส บาเลบาแล้วก็อาจจะกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าก็เป็นได้และนอกจากนี้ครับทางไบรตันเองก็อยากจะเก็บนักเตะไว้อย่างน้อยสักหนึ่งซีซั่นเสียก่อนด้วย อัปเดตต่อมาของเบนจาคอบส์นะครับเป็นเรื่องของคอบบี้เมนูที่เพิ่งจะมีข่าวลือกับสเปอร์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งเรื่องนี้ครับทางเบนจาคอบยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีทางปล่อยคอบบี้เมนูออกจากทีมอย่างแน่นอนในตลาดนักเตะรอบนี้ และกำลังมีการพูดคุยกับแข้งลูกหม้อรายนี้เพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วยซึ่งในขณะเดียวกันครับตัวของเมนูเองก็อยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปเช่นกัน และก็ต้องการจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปด้วยดังนั้นโอกาสที่แข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แทบจะปิดตายประตูทางออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ อัปเดตต่อมาของเบนจาคอบครับก็ยังคงเป็นเรื่องของนักเตะในทัพปีศาจแดงเรา นั่นก็คือแอนโทนีที่อยู่ในลิสต์นักเตะที่สโมสรอยากจะปล่อยออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดของทางเบนจาคอบนะครับเจ้าตัวได้ออกมาระบุว่า ในบรรดานักเตะที่รอการย้ายทีมแอนโทนีนะเป็นนักเตะที่มีโอกาสจะกลับสู่ทีมมากที่สุดแล้วครับ หากว่าท้ายสุดเขาไม่สามารถหาสโมสรใหม่ได้โดยที่รูเบนอาโมริมก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับทัศนคติของแอนโทนีเลย และก็เชื่อว่าเขาสามารถเล่นเข้ากับระบบของทีม แต่การขายออกไปก็ยังคงเป็นลำดับความสำคัญแรก เนื่องจากทีมมีทั้งอามัดดิโอโลและก็แบรนด์เอมเบอร์โมอยู่แล้วในตำแหน่งนี้แต่หากว่าเขาต้องกลับเข้ามาสู่ทีมจริง นักเตะใหม่อย่างมาดิอุส คุนยา แบรนด์เอมเบอร์โม และก็นักเตะซีเนียร์หลายๆคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็เชื่อว่าระบบของรูเบนอาโมริมนั้นเหมาะกับแอนโทนีมากๆครับ อัปเดตต่อมาของเบนจาคอบครับเป็นเรื่องของคาเซมิโร่แดนกลางตัวเก๋าวัย สามสิบสาม ปี ที่อาจจะกลายเป็นตัวเลือกรองของทีมแบบเต็มตัวในซีซั่นนี้โดยที่เบนจาคอบนะครับได้ระบุว่ารูเบน อาโมริมกำลังพยายามที่จะจับคู่มานูเอล อูการ์เต้กับทางคอบบี้เมนูเพื่อสร้างทีมในระยะยาวมากกว่า ดังนั้นสโมสรกำลังเปิดรับฟังข้อเสนอสำหรับคาเซมิโร่ในช่วงตลาดที่เหลืออยู่ของรอบนี้แล้วซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีผลงานดี แต่หากว่ามีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียเข้ามา พวกเขาก็พร้อมจะพิจารณา เพราะว่ารูเบน อาโมริมกำลังวางแผนในระยะยาวให้กับทีมมากกว่า อย่างไรก็ตามครับทางเบนจาคอบก็เสริมมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รูเบน อาโมริมก็ไม่ได้ติดปัญหาใดๆเลยครับ หากว่าคาเซมิโร่จะอยู่ต่อจนครบสัญญา เพราะเขาคือนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก และก็ยังเป็นผู้นำของทีมในห้องแต่งตัวอีกด้วย มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของราสมุส ฮอยลุนดาวยิงของทีมครับ กับการพูดถึงอนาคตของตัวเขาเองในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังตอนนี้ข่าวที่ว่าสโมสรกำลังต้องการกองหน้าคนใหม่ และเป้าหมายที่เป็นไปได้อย่างเบนจามินเซสโกที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ก็มีโอกาสจะย้ายเข้าสู่ทัพผีแดงของเราอย่างมากด้วย อย่างไรก็ตามครับทางฮอยลุนก็ยอมรับว่าเขาไม่อยากจะย้ายออกจากทีม และก็อยากจะขออยู่สู้ต่อมากกว่า พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ทั้งเขาและก็ทีมต่างก็พัฒนาร่วมกันไปได้อย่างถูกทางแล้วด้วยจากทั้งสามเกมปรีซีซั่นที่ผ่านมา โดยต่อเรื่องนี้ครับราสมุสฮอยลุนได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมยังเด็กมากนะ หลายคนบางทีก็ลืมไปว่าผมอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเอง ผมได้เรียนรู้อะไรมามากมาย และผมก็คิดว่ามันสะท้อนออกมาในฟอร์มการเล่นของผม ผมคิดว่าผมทำได้ดีมากในช่วงปรีซีซั่นจนถึงตอนนี้ กับเรื่องของผมนั้นจนถึงตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ ผมว่าสิ่งสำคัญสุดสำหรับผมคือต้องทุ่มเทอย่างหนักต่อไป และก็รักษาโฟกัสเอาไว้ แล้วจากนั้นค่อยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมคิดว่าแผนของผมมันชัดเจนมาก นั่นคือการอยู่ต่อและก็สู้ต่อเพื่อแย่งตำแหน่งของผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมโอเคกับการแข่งขัน มันทำให้ผมดีขึ้น และผมก็พร้อมมากๆด้วย ผมรู้สึกกระฉับกระเฉง ดังนั้นผมอ้าแขนรับทุกสิ่งที่จะพุ่งเข้ามาหา ผมว่าการแข่งขันนะเป็นสิ่งที่ดีและก็ช่วยให้ทีมทำได้ดีมากขึ้นด้วย กับซีซั่นก่อนแน่นอนว่าเป็นซีซั่นที่ยากลำบากสำหรับเราทุกคนนะ ซึ่งผมก็คิดว่าผมสมควรทำให้ดีมากกว่านั้น ผมว่าทุกคนก็ทราบเรื่องนี้ดี แต่ผมก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องของทีมด้วย และตอนนี้เราจะดีขึ้นกว่าเดิม ผมว่าเราแสดงเห็นในสองเกมที่ผ่านมาว่าพัฒนาไปถูกทางแล้วด้วย และพวกเราทุกคนก็ตั้งตารอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอยู่ด้วยเช่นกัน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ